สวัสดีครับ สัญญาพาลุย อี พี พิเศษ อี พี ทัวร์บุญนะครับ วันนี้ทีมงานสัญญาพาลุยร่วมกับชมรมคนปั้นเด็ก ได้มีโอกาส พาทุกท่านมา เยี่ยมชมมาบริจาคสิ่งของเอ่อที่โรงเรียนบ้านหนองเขียว ตำบลห้วยโป่ง อำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ ซึ่งเป็นโรงเรียนที่ มีการท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติ มีทะเลสาบที่สวยงามอย่างที่ทุกท่านเห็นอยู่ทางด้านหลังนี้นะครับ เป็นทะเลสาบที่สวยงามมากเช้าๆตื่นมา รับลมเย็นๆที่ ทะเลสาบแห่งนี้ เรียกว่าทะเลสาบบ้านหนองเขียวนะครับ แล้วก็ยังมีการท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติ การท่องเที่ยวเชิงเกษตร และก็การท่องเที่ยวในมิติเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่ง ทาง ทีมงานสัญญาพาลุยได้ขึ้นมาร่วมพัฒนาอยู่ในช่วงระยะเวลาหนึ่งกับสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ และขณะนี้ทางผอ.โรงเรียนคือผอ.พนราได้สืบสานปณิธานของในหลวงรัชกาลที่เก้าในการ สืบสานเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ จึงเป็นการท่องเที่ยวเชิงเกษตรในมิติเศรษฐกิจพอเพียงแล้วก็ที่โรงเรียนเดี๋ยวสักครู่หนึ่งทางทีมงานสัญญาพาลุยจะพาไปถ่ายทำ ตรงตรงนั้นซึ่งสวยงามมากนะครับ แล้วก็เราจะได้ซึมซับรับรู้ซึ่งพระราชพระราชกรณียกิจที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าทรงทำเพื่อประชาชนชาวไทยนะครับ แต่ตอนนี้เช้าๆอากาศดีอย่างนี้เรามาเยี่ยมชมทะเลสาบบ้านหนองเขียวนะครับ ซึ่งสวยงามมากครับตอนนี้ ทะเลสาบนะฮะต้องกับแสงแดดยามเช้ามีอายหมอก อุ่นๆนะฮะ สวยงามมากนะครับ แล้วก็สะท้อนคุ้งน้ำให้เป็นสีทองเหลืองอลาม ทั้งคุ้งน้ำเลยอย่างที่ทุกท่านได้รับชมได้เห็นร่วมกันนี้นะครับนะครับเดี๋ยวตามสัญญาพาลุยไปครับ วันนี้เรามาบริจาคสิ่งของนะครับที่โรงเรียนบ้านหนองเขียวจะมีเด็กๆมาจำนวนมากนะครับ แล้วก็ขอบคุณ ผู้ร่วมบริจาคทุกท่านนะครับ ที่ได้มาร่วมบริจาคทั้งที่เป็นปัจจัยเป็นสิ่งของเป็นเสื้อผ้านะครับ ขอบคุณทุกท่านจากใจจริงครับ จากใจทีมงานสัญญาพาลุยและชมรมคนปั้นเด็กครับผม ครับสำหรับสิ่งของบริจาคที่ ผู้ใหญ่ใจดีเศรษฐีใจบุญคณะศรัทธาทั้งหลายได้มาร่วมกับทางทีมงานสัญญาพาลุยนะครับ ตอนนี้ พี่ๆจากชมรม คนปั้นเด็กนะครับนะไม่ว่าจะเป็น ครูออฟครูทัก ครูดีมครูแคทแล้วก็พี่หมิวพี่จอยพี่ พี่ฝนนะครับ แล้วก็ ทาง ตัวแทนของชมรมคนปั้นเด็กนะกำลังแจกจ่ายให้กับเด็กๆนะจำนวน เก้าสิบเจ็ด คนจากโรงเรียนบ้านหนองเขียวนะครับ ซึ่งตอนนี้เด็กๆมีความสุขมากฮะรับขนมรับนมแล้วก็เสื้อผ้าสิ่งของหนังสือซึ่งจะเอาไว้สำหรับห้องสมุดนะครับต้องขอขอบคุณทาง ผู้ใหญ่ใจดีเศรษฐีใจบุญ ที่ได้มาร่วมกันบริจาคสิ่งของบริจาคปัจจัยนะครับปีนี้เราได้ งบ สนับสนุนจากคณะศรัทธาจำนวน หนึ่งหมื่นสองพัน บาทมอบให้เป็นกองทุนโรงเรียนบ้านหนองเขียวตำบลห้วยโป่งอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับก็ ขอถือโอกาสนี้เรียนท่านผู้ใหญ่ใจดีเศรษฐีใจบุญทั้งหลายได้ร่วมอนุโมทนาบุญร่วมกันกับทางชมรมคนปั้นเด็กนะครับที่ ทุกท่านได้มีจิตศรัทธาแล้วก็หวังว่าจะรับ แรงใจแรงศรัทธาของทุกท่านในโอกาสต่อๆไปอีกนะครับเพราะว่าคนปั้นเด็กปีนี้เป็นปีที่สี่ปีหน้าเป็นปีที่ห้าและเราจะมีไปตลอดนะครับเพราะว่าเป็นความคิดเป็นความตั้งใจของพวกเรา ของ ทีมงานสัญญาพาลุยและชมรมคนปั้นเด็กนะครับที่จะร่วมกัน สืบสาน รักษา ดูแล ชุมชนที่ห่างไกลเด็กนักเรียนที่ห่างไกลซึ่งเขายังขาดโอกาสอยู่อีกหลากหลายอย่างด้วยพื้นที่ด้วยความลำบากด้านการคมนาคมด้วยสาธุสาธารณูปโภคต่างๆนะครับ ปีนี้ก็ยินดีอย่างยิ่งนะครับที่โรงเรียนบ้านหนองเขียวของเราได้ต้อนรับขับสู้ทีมงานชมรมคนปั้นเด็กและสัญญาพาลุยขอบคุณท่านผอ.พระนราเป็นอย่างสูงยิ่งนะครับที่ดูแลพวกเราเป็นอย่างดีนะครับไม่ว่าจะเป็นข้าวหลามข้าวต้มฝีมือของผอ.เองนะครับแล้วก็กับข้าวหลากหลายชนิดนะฮะซึ่งทางทีมงานสัญญาพาลุยและก็ชมรมคนเด็กก็กิน อิ่มนอนอุ่นนะครับบรรยากาศกลางค่ำกลางคืนดีมากแล้วก็ขอบคุณทางพ่อหลวงผู้ใหญ่บ้านทางพ่อพ่อแม่แม่นะครับผู้ปกครองทุกท่านที่ได้มาร่วมกันแล้วก็มีกิจกรรมดีๆทั้งเกมทั้ง กิจกรรมทางวิชาการ ซึ่งครูพิทักษ์นะฮะ ซึ่งเป็นผู้เรียนรู้ด้านโคกหนองนาโมเดลนะศาสตร์พระราชาซึ่งตรงกันกับท่านผอ.พอดีเลยที่ รักษาสืบสานต่อยอดนะครับศาสตร์พระราชาแนวคิดทฤษฎีเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับวันนี้ก็ได้มาทำน้ำยาล้างจานใช่ไหมครับซักผ้าได้ด้วยนะฮะครูทักบอกซักผ้าได้ด้วยเป็นแบบเจือจางไม่เข้มข้นมากนะครับแล้วก็ ทางครูทักก็บอกว่า ยังจะต้องขึ้นมาอีกนะฮะเพื่อจะมาต่อยอด โคกหนองนาโมเดล นะฮะพันธกิจนี้นะจับมือกับผอ.เรียบร้อยแล้วนะครับพันธกิจนี้จะมาทำร่วมกันอีกอย่างต่อเนื่องนะครับเป็นพันธสัญญาใจนะครับคุณพิทักษ์ครับพอมาเห็นแล้วชื่นชมมากนะฮะตอนมาบอกว่ามันเมาหัวนะอาจารย์พอมาถึงแล้วความเมาหัวมันหายไปเพราะเห็นความสดใสน่ารักของเด็กๆเห็นความตั้งใจจริงของท่านผอ.พนราที่สืบสานศาสตร์พระราชาอย่างเยี่ยมยอดนะครับวันนี้ทางทีมงานสัญญาพาลุยนะครับนะฮะเบื้องหลังความสำเร็จของเราดรอารีบินประธานนะฮะกำลังถ่ายทำอยู่แล้วก็ทีมงานชมรมคนปั้นเด็กนะฮะนำโดยท่าน ประธานชมรมอาจารย์อ๊อฟครูอ๊อฟนะครับแล้วก็รองประธานครูพิทักษ์นะครับรองประธานครูดีมนะครับแล้วก็ กรรมการครูแคทนะครับรวมถึงน้องๆนายกสโมสรนักศึกษาคณะครุศาสตร์หนูฝนนะครับรองประธานชมรมแนะน้องให้นำ หนูหมิวนะครับแล้วก็หนูจอยนะครับขอขอบคุณทางเรียนบ้านหนองเขียวขอบคุณทางผอ.แล้วก็ ขอกราบขอบคุณในความเมตตาปราณีของทางคณะศรัทธา สาธุชนทั้งหลายที่ได้มาร่วมกันกระทำบำเพ็ญคุณงามความดีบริจาคสิ่งของต่างๆให้กับพวกเราและสิ่งของเหล่านี้ได้ถึงมือเด็กๆตามความประสงค์ของทุกท่านแล้วนะครับรวมถึงปัจจัยอีก หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับขออนุโมทนาบุญร่วมกันกับทุกท่านนะครับขอโอกาสนี้อำลาพาจากทุกท่านสัญญาพาลุยทริปพิเศษทริปนี้ทัวร์บุญทัวร์กุศลนะครับแล้วเจอกัน อี พี ต่อไปครับสวัสดีครับ